ມາໃຫ້ຫຼານກໍຊັດຄືໂລດເນາະ ມືດຄືໂລດ. <laughs> ເຮີ້ຍ ສາມຊຸດວ່າເພິ່ນຊື້ມານີ້ເນາະ ມີຄາດຜົມມັນນຳອັນນີ້. ໂອ້ນະ ພຸ້ນ ຊິໄປທ່ຽວໃສເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທູພີດ <laughs> ອັນເດ ງາມເດ້ <laughs> ໃຊ່ລູກ ເອີຍເນາະ. ເຮີ້ຍ ງາມແລ້ວບໍ່ປ້າລຸງ? ລູກ ຕື່ນແລ້ວບໍ່? ຮະ ແມ່ນຫຍັງບັດນີ້ຮະ? ມ້ວນມືຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່ບັດນີ້ຮະ? ເອົ້າ ຄືຜົມຊີ້ແທ້ນີ້ ຮ້ອນບໍ່ລູກ? ຮ້ອນບໍ່? ເຮີ້ຍ ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງ ສາວນ້ອຍອິນເຕີຫາກະຕື່ນຊະລູກເນາະ ຫາກະຕື່ນບໍ່ລູກບໍ່? ນອນຄາວດຽວໜຶ່ງໄດ໋ລູກ ຫຶ? ໂດຍ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້າລຸງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຢູ່ກັບສາວນ້ອຍອິນເຕີອີກແລ້ວ ມື້ນີ້ຢູ່ສອງຄົນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ເຮືອນເຮົາຄືເກົ່າ ທາງປ້າເຕີເພິ່ນກະລົງໄປເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ລົງໄປເຮືອນລຸ່ມເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງປ້າໃຫຍ່ເຮົາກໍມາຫຼິ້ນນຳ ລົງໄປແລ້ວ ອິນເຕີນອນປ້າ ແລ້ວປ້າກໍພາກັນລົງໄປແຫຼະ ບໍ່ມີໝູ່ຫຼິ້ນວ່າ ອິນເຕີຕື່ນແລ້ວບໍ່ມີໝູ່ຫຼິ້ນບັດນີ້ ປ້າມາພັດນອນບໍ່ລູກ? ຫຶ? ປ້າມາພັດນອນປະປ້າບໍ່ນີ້ຮະ? ໃສ ຮ້ອນບໍ່? ອາກາດຮ້ອນ ຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ບັດຮ້ອນກໍວ່າຮ້ອນ ບັດໜາວກໍວ່າໜາວ ບັດຮ້ອນກໍນະ ນອນຫົວປຽກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ນອນຫົວປຽກຢູ່ປ້າລຸງເອີຍ ໃສ່ພຸ້ນ ຜົມປຽກເປຍ. ເຮັດລູກ ໃຊ້ຍິ້ມຫວານແດ່ ຍິ້ມຫວານແດ່ກົວ ຈະ ຈະ ຈະເອ ຈະເອ ອິນເຕີ ຈະເອ ກິນຕີນເຈົ້າຂອງບໍ່? ກິນຕີນເຈົ້າຂອງບໍ່? ອີ ສຽງເດ້ ສຽງຄົນນ້ອຍເດ້ ສຽງຄົນນ້ອຍເດ້ ນອນໄວຕື່ນໄວແທ້ ອີ ວ່າເລີຍ ຄືຕື່ນໄວແທ້ ແມ່ຫາໃຫ້ນອນກີ້ນີ້ ທັນໄດ້ຮອດເຄິ່ງຊົ່ວໂມງຊ້ຳ ບໍ່ລູກ ຕື່ນມາເຮັດຫຍັງນີ້ຫະ? ຕື່ນມາຫຼິ້ນຕີນເຈົ້າຂອງແລ້ວ ບໍ່ມີໝູ່ຫຼິ້ນເນາະ ອ້າຍເອື້ອຍກໍໄປໂຮງຮຽນແລ້ວມື້ນີ້ ວັນຈັນເນາະ ບໍ່ລູກ ວັນຈັນວັນທີ 3 ບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ ໄປໂຮງຮຽນແລ້ວ ທັງອ້າຍຕ້າ ອ້າຍເຕີ ນ້ອງເຊີລິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງອິນເຕີກໍຢູ່ເຮືອນກັບແມ່ ກໍບໍ່ມີໝູ່ຫຼິ້ນຊະລູກ ຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ໃນເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ຂ້າງນອກ ຕອນຮ້ອນກະແຮມແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້າງນອກບ້ານກະເນາະ ຕອນໜາວກະລົມ ຢູ່ໃນເຮືອນຄືເກົ່າເນາະລູກ ຍາມຮ້ອນຍາມໜາວກໍຢູ່ແຕ່ໃນເຮືອນເນາະ. ເຮີ້ຍ ว่าสิขาวนะบ่มี อบอ้าวอยู่แต่ในเฮือนนี่ หึ อบผิวบ่ลูก อบผิวอยู่ในเฮือน อ้าว สิลุกแล้ว หึ อบผิวขาวบ่ลูก ก็สิขาวกว่านี่ มืดคืออีนี่ คนมืดนี่ บ่ลูก คนมืดนี่ พ่อมากี้นี่ก็ยังบ่ตื่น พ่อเพิ่นเมือบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเมือเอาของให้ลูกเพิ่น ทางย่าน้องอินเตอร์เพิ่นซื้อชุดไว้ให้ เดี๋ยวบ่ได้มาหลิ้นนำหลานเพิ่นว่าเนาะ คาเวียกเพิ่นทางบ้านนำ ก็เลยให้พ่อน้องอินเตอร์เพิ่นเมือเอา บ่ลูก มาเบิ่งชุดงามไว้ เพิ่นฝากชุดมาให้นี่ เพิ่นว่าถ้าน้องอินเตอร์ตื่นนั่นใส่ให้เบิ่งแหน่เด้อว่ะ ยังย่าเพิ่นทักมาบอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าน้องอินเตอร์ตื่นใส่ให้เบิ่งแหน่ ชุดกระต่ายว่า ทางแม่ก็ยังบ่ได้เบิ่งอยู่นำถุงหั้นน่ะ ลูกว่าเบิ่งบ่ลูก เบิ่งชุดกระต่ายบ่ ใส่ชุดกระต่ายบ่ ใช่บ่ชุดกระต่ายน่ะ ฮะ ใช่บ่ ใช่บ่ เฮ้ย ยิ้มเบ้ยๆ มาลูกมาเบิ่งมาซะมา ทางพ่อเพิ่นเอามาเมื่อกี้นี่เนาะ เพิ่นก็จักไปทางใดพี่น้องเอ้ย เห็นทางแม่น้องเชอเพิ่นโทรตามอยู่เนาะ เลยว่าไปถ่ายคลิปถ่ายหยังนำทางบ่าวจันเพิ่นไปจัก เอามาปะ เอาของมาปะไว้ให้ลูกกะไปเลย ก็เพิ่นเอาหมากม่วงมา เอาหมากม่วงมาแต่เฮือนเพิ่นพู้นแหละ ป๊าด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยได้นี่เนาะ จักหน่อยก็ไว้กินสุกได้นี่พี่น้องเอ้ย จักหมากม่วงหยัง ม่วงส้มๆ กรอบๆ ดอกพี่น้องเอ้ย น้ำดอกไม้บ่ แต่นางก็บ่จักพันธุ์เพิ่นเนาะ มากินส้ม โอ้ ตะ โทรหาป้าขึ้นมาได้นี่ โทรหาป้าขึ้นมากินส้มตอนเที่ยงได้นี่ เวลานี้ก็บ่ายๆ แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย หมากม่วง จักหมากม่วงหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ คอมเมนต์มาบอกสาวนางให้เด้อ จักชื่อหมากม่วงเพิ่นชื่อแนวใด ม่วงน้ำดอกไม้บ่ คือพี่น้องเอ้ย แต่จักสิแม่นหรือบ่ ทางพ่อเพิ่นเอามาแต่เฮือนเพิ่นเนาะ กกม่วงเฮือนเพิ่นก็ดกดกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเมือเทื่อใดก็เอามากินตลอด ก็ยังบ่เบิดอยู่ แต่นางบอกว่าเอาไว้กินสุกนะเด้อ ทงสิหวานแท้ว่ะ มันสิหวานจุ้ยๆ มาเบิ่งทางน้องอินเตอร์กัน ใส่ลูก ยังบ่ลุกอยู่บ่ ยังบ่ลุกอยู่ เอียะบ่น่ะ เอียะบ่น่ะ หึ เช็ดปากหน่อยมาลูกมา เช็ดปากหน่อย เฮ้ย ฮ้อน เปิดพัดลมอู้ๆ อยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนนะลูก อ่ะ ฮ้อนบ่ โอ้ย เหื่อแตกเหื่อแตน หัวเปียกหัวเปียก พูด พูดป้าลุงเอ้ย หัวเปียกเบิด <laughs> ลูกมาเบิ่งชุดงามบ่ ลูกมาเบิ่งว่าชุดงาม ใส่ชุดงามนะ <laughs> จังนี่ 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 เพิ่นเริ่มแน่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นโตเพิ่นนี่เนาะ ค่าเพิ่นกินนมเสริมนำนี่บ่ กินนมเสริมนำแล้วแข้งขาคือสิแน่นๆ ขึ้นแล้วบัดนี้ ตอนนั้นคือสิลวงๆ อันน่ะ อันน่ะ <laughs> จังเด้ <laughs> รุนได้พี่น้องเอ้ย <laughs> บีบถิ่มใช่ปะ เอาบีบถิ่มใช่ปะคนน้อยนี่ วิ พอได้อยู่แต่นำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวนางกะบ่ได้ไปไส บ่มีหมู่ พอได้ดิ้นแต่นำสาวน้อยนี่เด้ นี่ ยิ้มเปื่อยๆ อยู่นี่ ก็แต่หยอกเพิ่นแล้วก็พากันหัวเท่านั้นพี่น้องเอ้ย สองแม่ลูก ทางบ้านเมืองเฮาก็สะม้อยสะมีอยู่เนาะ ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปไฮ่ไปนาเบิดแหละ ทางเฮือนใกล้เฮือนเคียงกันเนาะ อยู่กับลูกสองคนก็หยอกกันอยู่สองคนนี่แหละเนาะลูกเนาะ เออ สบายดีป้าลุง อ่ะ ทุจ้า ทุจ้า เวลาเฮ็ดทุจ้านะหัวได้เพิ่นน่ะ อ่ะ ทุจ้า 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 อันน่ะ ทุจ้า ทุจ้าป้าลุง อ่ะ ทุจ้า สบายดี หลานชื่ออินเตอร์เด้อ <laughs> จังเด้ อินเตอร์แชนแนล ว่ะ อินเตอร์แชนแนลเอ้ย มาเพิ่นเอาเพิ่นลุกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาเบิ่งชุดทางย่าเพิ่นฝากมาให้ก่อน เป็นจั่งใด เอาน้องอินเตอร์เพิ่นลุกก่อนเนาะ สบายดีเด้อ มาลูกมา ลุกมา ลุกมาเบิ่งชุดงามนี่นะ ลุกมาเบิ่งชุดงาม เฮ้ย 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 สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง ป้าลุง ป้าลุง เบิ่งในสาวน้อยหากะตื่นนี่หัวเปียกอยู่ป้าลุง <laughs> สาวน้อยตาตีนี่มา เบิ่งเด้อ เด้อ เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ป้าลุงเอ้ยเนาะ มันสิมืดๆ แน่อยู่ในเฮือน สาวน้อยอินเตอร์เพิ่นเอาลงเล่นกัน อูตำหัวได้นี่ อ่ะ มืดไปมืดมานี่ อ่ะ อยู่ท่า นี่เอาแม่เอาถุงมือมาให้เบิ่งก่อน นี่ ใช่ ตำหัวได้ลูก อย่าดิ้นเด้อ เป็นเสื้อที่เพิ่นเอามาแต่บ้าน ทางย่าเพิ่นซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อนี่ มาเบิ่ง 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 มาเบิ่งดูนี่ ชุดงามนี่ลูก จุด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  ใส่หมอนกัน ลองตำหัวได้ อย่าดิ้นนะลูก ย้ำมาอีกมา ย้ำมาอีกมา เบิ่ง มาทางพี้กับป้าลุงอะ มันสิดิ้น โอ้ มันสิตำหัวเพิ่น มืดจักนี่เนาะ สิมืดแน่หน่อยหนึ่ง นี่ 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 เด้อ เบิ่งชุดงามนี่ลูก มันซักให้เรียบร้อยพี่น้อง หอมห้อย พุ้น เรียกโค้งนำ มาเย็นค่ะ ว่าทางพี้ก็สิมืดๆ หน่อย แต่นั่งทางพี้ก็ย้ายไปย้ายมาอยู่ป้าลุงเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เบิ่ง เพราะว่ามันทางพี้มันประตูแดดส่องแน่ ยำสารกับ466ในเด้อบ่ ใส่ลูก เย็นอยู่บ่แม่เปิดพัดลมใส่มันถึงบ่ เบิ่งแม่เอาอูขึ้นก่อนเด้อ อูขึ้นก่อนเด้อ หอยไว้ก่อนเด้อ อูหอยไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวนอนจะเอาลง ปึ๊บ เฮ้ยเอาหมดเลยเนาะ เฮ้ย มันบ่ถึง ปึ๊บ เริ่มตุ้ยได้หัวลูกแห้งเนี่ยเนาะ วาย ปึ๊บ อย่าดอกเนาะอย่ามานั่งลูกเนาะ มาเอาพัดลมมาตั้งนี่สิ เอาพัดลมมาให้น้องเตอกันฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน จะเอาอู้ขึ้นเอาขึ้นบ่ได้พี่น้องเลยยามดอก นะ ยามมันเนาะเย็นอยู่บ่ลูก เย็นอยู่บ่ มันแดดมันนี่เนาะ ฝนมันคือสิตก ที่ได้โค้งพี่น้องเลยนี่ที่คาดผม เบิ่งหาแกะมันเอี่ยมจากถุงเลย ไปลูกมาลองมาลูก มีโบอีก โบว่าคือมันยังคือยาวแท้นี่ ฮะ มาลูกมาลองเบิ่งบุ มาไปลงเบิ่งดู ปึ๊บ ใส่ ปึ๊บ ชิดชิดเอองามแท้ดิบุญปลาลุงเลย งามบ่ปลาลุง <laughs> คือยาวแท้ลูกเสื้อยังอันนี้คือยาวแท้นี่ ฮะ เยี่ยมพวกต้อง จ๊ะ อู้ เอ๊ะ มักวะมักวะ เบิ่งฮะ มีจักสุดเด้นี่เนาะ โอ้สุดใหญ่แท้อันนี้ ว่าเป็นปีเพื่อได้จังใส่ได้นี่ปลาลุงเลยเนาะ สุดปักใหญ่เตอะเลยหู สุดเจ้ายิงหนึ่งอันนี้โทรขอบใจเด้อลูกเด้อ โทรขอบใจเด้ออันนี้บัดใหญ่พุ่นเพิ่นจังใส่ได้นี่เนาะ เบิ่งหาเบิ่งตัวอื่น เซ็กซี่แท้อันนี้ <laughs> มีส่งน้ำบ่มีส่งน้ำมันน้ำนี่ พี่น้องเลยซื้อมาให้ร้านก็เซ็ตคือรถเนาะ มืดคือรถ <laughs> เฮ้ยสามชุดว่าเพิ่นซื้อมานี่เนาะ มีขาดผมมันน้ำมันนี่ โอ้ นะ คุณจะไปเที่ยวใส่ได้พี่น้องเอ้ยทูพีช <laughs> เอากระโปรง ฮอตฮอต ยุงครบหลัง แม่นบ่ ตายบ่ ไปเบิ่ง เบิ่ง โชว์ป้าลุงดูนี่ ป้าลุงเอ้ย มีกระโปรงกับเสื้อพุ้น มัดคอ เสื้อผูกคอหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผูกคอขึ้นน่ะเนาะ ใส่ลองให้ป้า อันให้ทางย่าเบิ่งดูนี่ ลาวบอกว่าให้ใส่ตัวนี้แล้วกระต่ายเพิ่นว่าเนาะ ใส่ชุดกระต่ายให้เบิ่งแน่เพิ่นว่า เอาลูก อ่ะ นอน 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 แม่สิใส่ให้เบิ่งนี่มา โชว์ป้าลุงเลยมา ใส่ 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 ยึบ ยึบ อ่ะ นอนถ่าเด้อ นอนถ่าเด้อ เดี๋ยวแม่ใส่ชุดงามให้เด้อ ใส่กระเล็กโค้งเลยเด้อ แล้วจั่งโทรหาขอบใจลาวเด้อ <laughs> เล็กโค้งเอาออกก่อนนะ ว้าย ฮ้อนหัวเปียกหัวเปียกป้าลุงเลยเนาะ อ่ะ ใส่เสื้อก่อน ใส่ ใส่บ่ ลองเบิ่งบ่ ลองเบิ่งกันเด้อป้าลุงเด้อจ้ะ เฮ็ดบานเพิ่งแว่งนี่แท้อันนี้ บ่ ชุดน้อยแท้อันนี้ บ่จักใส่หลานตัวเองใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะอันนี้ <laughs> หลานใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะลูก ยังซื้อชุดน้อยมาให้เนาะ เนาะ อู้ยเด้อ จนดึงบ่ขึ้น <laughs> ดึงจนวิดก้น บ่ ใส่เบิ่ง เบิ่ง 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 ใส่ลองเบิ่งให้เพิ่นกันพี่น้องเลย พอก่อน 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 สิใส่ชุดงามเลยนี่นะ สิใส่ชุดงามเลยนี่นะ ก่อนเด้อ โอ้ย น้อยหนึ่งนี่เนาะ แต่ว่ามันยืดอยู่พี่น้องเลย ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง พอดีเข้ากับอากาศร้อนๆ เลยนี่ ฮึบ จ๊ะเอ๋ <laughs> อาจ๊ะเอ๋ สิแก้เสื้อตัวเก่าก่อนลูก จึ๊บ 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 ใส่ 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 ไปสีกระต่ายให้เบิ่งแหน่เด้อว่ะ บ่ มันก็คือหลานโลดอันนี้เนาะ เออ เย็นดีจ้วยป้าลุงเอ้ย อ่ะ เย็นดีจ้วย เย็นดีจ้วย ใส่ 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 เอาลุกขึ้นมาเบิ่งหน่อย ลุกขึ้นมาเบิ่ง <laughs> คนหัวโล้นๆ นี่นะ พุ่นโชว์พุงนะ โชว์พุงนะ <laughs> เฮ้ย ป้าลุงเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ใช้ดึงลงมาดู โชว์พุงแท้นี่ แซ่บเนาะ โอ้ย ซื้อเสื้อให้หลานก็ได้ น้อยแท้นี่ หืม บ่ หืม สิไปใช้อันนี้ บ่ลูก สิไปชงเหล้าชงเบียร์บ่อันนี้ สาวพริตตี้บ่อันนี้ ฮะ ฮะ ให้มัดหัว มัดนี่กันเบิ่ง ให้มัดให้กันเบิ่ง ตีงเด้อ ตีงเด้อ ใส่ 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 ให้ป้าลุงเบิ่งดู งามบ่ป้าลุงเอ้ยจ้ะ เอ้ย ตีงกว่านี่เบิ่ง ไปนั่งบ่ได้เพียงแล้ว เด้ ใส่ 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 ให้ป้าลุงเบิ่งมานี่ โอ้โห พุง โอ้ย ขอโทษขออภัยนำเด้อป้าลุง โชว์พุงให้เบิ่งอันนี้ ป้าลุง โชว์พุงให้ป้าลุงเบิ่งมา เออ เออ เบิ่งมาอีกอ่ะ หัดพุงติ๊ก เออ แม่ย่าก็ซื้อให้หลานก็ได้เนาะ <laughs> นั่นอันแต๊กอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่ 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 เบิ่งแน่ ใส่ได้โค้งเบิ่งมานี่ ใส่ได้โค้งให้เบิ่งมานี่ โค้งให้ห้อยย่างอยู่ เออ เฮ้ย หันเด้ งามเด้ <laughs> ใส่ลูก เอ้ย เนาะ เฮ้ย งามแล้วบ่ป้าลุง <laughs> พุงหน่อยนะ ถ่ายรูปโชว์ป้าเด้อ ถ่ายรูปอ้างป้าเด้อ หน่อยป้าเราขึ้นมาเบิ่งเด้อนี่ โอ้ หน่อยป้าเราขึ้นมาเบิ่งใส่ชุดอีหยังวะนี่ วะนะฮะ หึ ว้าย ป้าลุงเอ้ย เห็นฮอดพุงนี่ สั่นโพดบ่ลูก แนวพัน แนวมันแนวนี้บ่ ใส่มันแนวมันแนวนี้เนาะ แม่ก็ได้ เป็นจังได๋ป้าลุงเอ้ยเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อ น่ารักบ่ <laughs> น่ารักบ่ ทางชุดทางย่าเพิ่นซื้อมาฝากพี่น้องเอ้ยเนาะ น่ารักคือคนอยู่บ่นี่ฮะ ชุดกระต่ายน้อยนี่ โทรหาย่าเด้อหน่อยเด้อ โทรหาย่าเด้อ ไปโทรหาย่าไปใส่ปะ แต่หน้าก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นอยากเห็นหลานเพิ่นใส่ชุดกระต่ายเพิ่นว่าเนาะ ก็สิโทรหาเพิ่นก่อนบัดนี้ อ้าว บ๊ายบายป้าลุงก่อน ป้าลุงไป สบายดีป้าลุงเด้อ สบายดีเด้อ ไปโทรหาอวดแม่ย่าเพิ่นก่อน แม่ย่าเพิ่นอยากเห็นใส่ชุดกระต่ายเพิ่นว่าเนาะ โชว์พุงอยู่ เอ้ย ไปไปไป สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ พบพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ มาใส่ชุดงามให้ป้าลุงเบิ่ง ชุดกระต่ายน้อย <laughs> ไปไปไป สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปแล้ว พุ่นพุ่นพุ่นสิไห้แล้วพุ่น เพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศฮ้อน บ่มีฮอดลมมื้อนี้ ไปแล้ว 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 ไป ปิดพุงไว้ ปิดพุงไว้